คำว่าสหกรณ์แปลว่าการทำงานร่วมกัน การทำงานร่วมกันนี้ลึกซึ้งมากเพราะว่าจะต้องร่วมมือกันในทุกด้าน ทั้งในด้านงานการที่ทำด้วยร่างกาย ทั้งในด้านงานการที่ทำด้วยสมอง และงานการที่ทำด้วยใจ ทุกอย่างนี้ขาดไม่ได้ต้องพร้อมการสหกรณ์นี้ถ้าเข้าใจดีแล้วก็จะเห็นได้ว่าเป็นวิธีทางเดียวที่จะทำให้การเจริญก้าวหน้าของประเทศได้ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก
นักเรียนทั้งหมดเคารพธงชาติแถวตรง
สืบสานภูมิปัญญาไทยใช้ชีวิตอย่างพอเพียง โรงเรียนบ้านเหล่าพัฒนา อำเภอนาว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตสอง จัดการศึกษาสองระดับคือปฐมวัยและประถมศึกษา มีครูจำนวนสิบคนอัตราจ้างสองคน นักการภารโรงหนึ่งคนนักเรียนหนึ่งร้อยห้าสิบห้าคน ภายใต้การบริหารงานของนางคำปิ่นทีสุกะผู้อำนวยการโรงเรียน
สหกรณ์คือการทำงานร่วมกัน เกิดปัญหาพลันเราช่วยกันแก้ไข ร่วมกายร่วมจิต ร่วมคิดร่วมแรงร่วมใจ แก้ปัญหาได้เพราะเราใช้สหกรณ์ปัญหาแก้ได้หากเราใช้สหกรณ์สหกรณ์คือการทำงานร่วมกัน เกิดปัญหาพลันเราช่วยกันแก้ไข ร่วมกายร่วมจิตร่วมคิดร่วมแรงร่วมใจ แก้ปัญหาได้เพราะเราใช้สหกรณ์ปัญหาแก้ได้หากเราใช้สหกรณ์ สหกรณ์ของเราจะก้าวหน้าไกล ร่วมแรงร่วมใจ แก้ไขพัฒนา
โครงการสหกรณ์นักเรียนดำเนินการมาแล้ว สิบสี่ ปี ปัจจุบันมีครูวิไลลักษณ์ ร่มรุก เป็นหัวหน้าโครงการ มีสมาชิกสหกรณ์ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คน เป็นครูและบุคลากร สิบสาม คน นักเรียน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน และบุคคลภายนอก สิบแปด คน คณะกรรมการสหกรณ์มีทั้งหมด สิบห้า คน หุ้นสหกรณ์นักเรียนเป็นจำนวนเงิน ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท เงินฝากออมทรัพย์จากนักเรียน สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบ บาท สหกรณ์นักเรียน โรงเรียนบ้านเหล่าพัฒนา ดำเนินการใน ห้า ด้าน คือ ด้านที่หนึ่ง การบริหารจัดการ มีการวางแผนบริหารจัดการ ดำเนินการตามแผนที่วางไว้ และมีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลอย่างเป็นระบบด้านที่สอง กระบวนการสหกรณ์โรงเรียน ดำเนินการใน สี่ กิจกรรมใหญ่ๆ คือ หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมผลผลิต ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ สามหมื่น บาท มีการส่งเสริมการผลิต เช่น การเลี้ยงกบ เลี้ยงปลา เลี้ยงหมู การปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อส่งขายให้โครงการอาหารกลางวัน การทำปุ๋ยหมัก การทำขนม และสร้างชื่อเสียงที่สุดคือ งานหัตถกรรมจากกก โดยมีคุณครูจรูนศรีเท้านาง เป็นที่ปรึกษา
จึงเป็นงานที่เราภาคภูมิใจมาก เป็นการสร้างรายได้ให้แก่นักเรียนระหว่างเรียน และเป็นการสืบสานมรดกจากภูมิปัญญาด้วยค่ะค่ะ
สมาชิกทุกคนและชุมชนมีส่วนร่วมในการผลิต และมีการบูรณาการการผลิตสู่การจัดการเรียนรู้ในทุกระดับชั้นเพื่อพัฒนาสู่การมีอาชีพของผู้เรียน สอง กิจกรรมร้านค้าได้รับการสนับสนุนงบประมาณ
ได้รับการ
หนึ่งหมื่น บาท โดยมีคุณครูวิไลลักษณ์ ร่มลุกเป็นที่ปรึกษา รับซื้อสินค้าจากกลุ่มผลิตและสมาชิก รวมทั้งการจัดหาสินค้าที่จำเป็น และมีคุณภาพ มาจำหน่ายให้สมาชิก ไม่มีขนมกรุบกรอบและน้ำอัดลม เน้นอุปกรณ์การเรียน และเครื่องปรุงสำหรับโครงการอาหารกลางวัน
ค่ะกิจกรรมสหกรณ์ร้านค้า เป็นกิจกรรมที่ฝึกฝนให้ผู้เรียนรู้จักระบบการซื้อขาย การทำบัญชีรายรับรายจ่าย เป็นการฝึกให้ผู้เรียน เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบ ความเสียสละ ความซื่อสัตย์ ความสามัคคี และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
สาม กิจกรรมออมทรัพย์ได้รับงบประมาณสนับสนุน สองพัน บาท โดยมีคุณครูปัสนี วะชุม เป็นหัวหน้าโครงการ และมีคุณครูประจำชั้นทุกคนเป็นที่ปรึกษา
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
เหรัญญิกแต่ละห้องจะรวบรวมเงินส่งครูที่ปรึกษาทุกวัน และครูที่ปรึกษาจะรวบรวมส่งหัวหน้าโครงการทุกๆวันที่ห้าของเดือน
ค่ะกิจกรรมออมทรัพย์นะคะเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ มุ่งหวังให้เด็กนักเรียนของเรามีการ รู้จักการออมทรัพย์ นะคะรู้จักการประหยัด ใช้จ่ายเงินอย่าง ระมัดระวัง ใช้จ่ายเงินให้เกิดประโยชน์สูงสุด
สี่ กิจกรรมการศึกษาและสวัสดิการ จัดกิจกรรมเพื่อให้ข่าวสารและความรู้แก่สมาชิก กิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ วัด บ้าน โรงเรียน จัดสวัสดิการแก่สมาชิก ให้ทุนการศึกษา ให้ขวัญกำลังใจ การไปทัศนศึกษา
กิจกรรมการศึกษาและสวัสดิการเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่สมาชิกสหกรณ์ได้ร่วมกันดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ก็เพื่อให้สมาชิกทุกคนได้รับความพึงพอใจ ผลของการดำเนินงาน สมาชิกทุกคนล้วนได้รับการบริการอย่างเท่าเทียมกัน ทุกคนมีความสุขและมีความพึงพอใจในกิจกรรมค่ะ
ผลการดำเนินงานโครงการสหกรณ์นักเรียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กิจกรรมร้านค้า หุ้น ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท มีกำไร หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยสิบสาม บาท กิจกรรมส่งเสริมการผลิต เลี้ยงกบ เลี้ยงปลา ขายได้ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท มีกำไร สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาท การเลี้ยงหมู ขายได้ เจ็ดพันห้าร้อย บาท มีกำไร หนึ่งพันห้าร้อย บาท ปุ๋ยหมัก ขายได้ สี่พัน บาท มีกำไร สามพันห้าร้อย บาท กลุ่มขนมเพื่อสุขภาพ ขายได้ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท มีกำไร สี่พันห้าร้อย บาท งานหัตถกรรมจากกก ขายได้ เจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท มีกำไร สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท กิจกรรมออมทรัพย์ มีเงินฝาก รวม สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบ บาท แบ่งการลงทุนเป็น ปล่อยกู้ให้สมาชิก เป็นเงิน สองแสนหกหมื่นสองพันสองร้อย บาท ซื้อสลากออมสิน ห้าหมื่น บาท มีกำไร สี่หมื่นสามพัน บาท กิจกรรมการศึกษาและสวัสดิการ ได้รับการสนับสนุนจากทางโรงเรียน ห้าหมื่น บาท ได้รับการสนับสนุนจากสหกรณ์ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า บาท รวมรับ แปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า บาท จ่ายเพื่อการศึกษาสมาชิก โดยการจ้างครูพิเศษ เจ็ดหมื่น บาท จ่ายเพื่อสาธารณประโยชน์ สามพัน บาท จ่ายเพื่อสวัสดิการนักเรียน แปดพันหนึ่งร้อยสิบเก้า บาท ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สหกรณ์มีกำไร หนึ่งแสนสามพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม บาท โดยจัดสรรกำไรดังนี้ หนึ่ง เป็นทุนสำรอง สิบเปอร์เซ็นต์ สอง จ่ายเป็นเงินปันผล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม จ่ายเป็นเงินเฉลี่ยคืน สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ โบนัสกรรมการ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า ตอบแทนคณะกรรมการ ห้าเปอร์เซ็นต์ หก จ่ายเป็นเงินบำรุงโรงเรียนร้อยละ สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ด การศึกษาและสวัสดิการ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านที่สาม ด้านคุณภาพนักเรียน หนึ่ง นักเรียนร้อยละแปดสิบขึ้นไป มีคุณลักษณะและพฤติกรรมที่สอดคล้องกับอุดมการณ์สหกรณ์ หลักการสหกรณ์ และวิธีการสหกรณ์ สอง นักเรียนร้อยละเก้าสิบห้า มีสุขภาพแข็งแรง สมบูรณ์ มีจิตใจร่าเริง ยิ้มแย้มแจ่มใส และมีการเรียนรู้อย่างมีความสุข ผู้เรียนร้อยละแปดสิบขึ้นไป มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เก่ง ดี มีสุข อยู่ในสังคมได้อย่างยั่งยืน ภาพความสำเร็จ รางวัลโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของกรมส่งเสริมสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รางวัลชนะเลิศ โรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์ดีเด่นในระดับประถมศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครพนม รางวัลโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้สหกรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของกรมส่งเสริมสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รางวัลโรงเรียนต้นแบบสหกรณ์โรงเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนม เขตสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมโครงงานอาชีพระดับประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงระดับประถมศึกษาปีที่หก ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลเหรียญทองกิจกรรมการประกวดภาพยนตร์สั้น ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขจากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัล เอ็ม โอ อี Award สาขาป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถานศึกษาจากกระทรวงศึกษาธิการ ได้คะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ดีเยี่ยม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลชนะเลิศโรงเรียนสะอาด สวยงาม น่าดู น่าอยู่ น่าอาศัย ระดับเหรียญทอง ประเภทโรงเรียนขนาดกลาง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครพนม เขตสอง
หนูดีใจค่ะที่โรงเรียนของเรามีสหกรณ์ค่ะ
เพราะสหกรณ์ของเราทำให้หนูและเพื่อนๆเกิดการรวมตัวกันค่ะ
ร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ ร่วมกันทำค่ะ
ร่วมกันทั้งกำลังกาย กำลังใจ กำลังสติปัญญา และกำลังทรัพย์ค่ะ
เป็นบ่อเกิดแห่งความซื่อสัตย์และความเสียสละค่ะ
ความสามัคคีและความมีวินัยค่ะ
การเผยแพร่ผลงาน เป็นวิทยากรให้ความรู้สหกรณ์แก่ครู ในโรงเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครพนม เขตสอง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า โรง การจัดนิทรรศการผลงานนักเรียน ทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และระดับชาติ ด้านที่สี่ แหล่งการเรียนรู้ มีแหล่งการเรียนรู้ที่บูรณาการไปยังทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ในทุกระดับชั้น มีสื่อเทคโนโลยีเหมาะสม และนักเรียนสามารถถ่ายทอดความรู้ได้อย่างถูกต้อง
เมื่อกกของเราโตเต็มที่แล้ว ก็จะตัดขึ้นมาตากให้แห้ง ถ้าตากทั้งลำจะใช้เวลาประมาณ สิบห้า วัน ถ้าตาก ผ่าครึ่งก็จะใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงแปด วัน เมื่อแห้งแล้ว ก็ นำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อจำหน่าย เป็นรายได้ที่ค้ำจุน อุ้มชู ทุกชีวิตในครอบครัวของพวกเราค่ะ
ด้านที่ ห้า การสร้างและขยายเครือข่าย มีการสร้างและขยายเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน โรงเรียนกับชุมชน โรงเรียนกับหน่วยงานภายนอก และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง
เป็นเครือข่ายกับเด็กนักเรียนก็คือว่า ได้สอนการเรียนรู้เรื่องทำผลิตภัณฑ์จากสานเส้นกกให้แก่นักเรียนที่มาเรียนมา ทำความรู้มาค้นหาความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์จากต้นกกก็ได้เชื่อมโยงเรื่อง การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ด้วยก็คือนักเรียนที่ทำเป็นแล้วเขาก็นำผลิตภัณฑ์มาจะให้ตัวดิฉันเองไปจำหน่ายแล้วก็เงินที่เขาได้เขาก็นำไปฝากที่สหกรณ์
ค่ะสำหรับชิ้นงานที่ทางเด็กนักเรียนโรงเรียนเหล่าพัฒนาได้นำมาส่ง ให้ศูนย์ค่ะศูนย์ก็รับซื้อทุกชิ้นงานนะคะไม่เคยปฏิเสธค่ะเพราะทางกลุ่มเราจะสนับสนุนเด็กนักเรียนให้มีรายได้ค่ะ
แนวทางในการพัฒนาสหกรณ์นักเรียนในอนาคต จะพัฒนาขยายขนาดของห้องสหกรณ์ร้านค้า เพื่อรองรับการเติบโตของกลุ่มผลิต ให้มีพื้นที่และเครื่องมือ เครื่องใช้ ให้เหมาะสมยิ่งขึ้น แต่จะยังคงเอกลักษณ์ในการขายสินค้าที่ไม่มีน้ำอัดลม และขนมกรุบกรอบต่อไป
ค่ะดิฉันมีความมุ่งหวังให้โรงเรียนบ้านเหล่าพัฒนาเป็นมากกว่าคำว่าโรงเรียนที่ไม่เพียงแต่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้เรียนเท่านั้นแต่ที่นี่จะต้องมีทั้งความรักความอบอุ่นความเอาใจใส่ความเอื้ออาทรสอนให้ทุกคนรู้จักช่วยเหลือตัวเองและรู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีการรวมตัวกันและฝึกให้ทุกคนได้ทำงานเป็นทีม มีทั้งวิชาการและวิชาชีวิตเพื่อเป็นพื้นฐานในการประกอบอาชีพในอนาคต ซึ่งโครงการสหกรณ์นักเรียนเป็นโครงการที่เราใช้หล่อหลอมผู้เรียนเพื่อให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งกายและใจใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างสมดุลตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ